เดี๋ยววันนี้ผมจะวิ่งไล่นกกระปูดดูนะ ว่าจะได้ไหมวันนี้ แดดร้อนๆอย่างนี้เขาบอกว่านกกระปูดเนี่ยมันจะไม่มีแรงบินนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ
Run.
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วเว้ย เอาเว้ย เอาเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปุ๊บ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเสร็จครับ โอ้โหเรียบร้อย มันไม่มีแรงนะครับเพราะว่าแดดมันร้อนเนาะ เดี๋ยวเราจะปล่อยมันเข้าป่านะครับ อันนี้คือผมลองวิ่งไล่มันดูนะ เออเรื่องจริงเว้ย ที่เขาบอกว่า ถ้าแดดมันร้อนนะนกกระปูดมันจะ ไม่มีแรง ดูตา ตาแดงก่ำเลย เนี่ยเพิ่ง เหมือนมันป่วยเลยว่ะ เออนกตัวนี้แปลกๆเว้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนนะทำไมมันเป็นขนอย่างนี้วะ เฮ้ย โอ้มันโดนไฟครับ นกตัวนี้โดนไฟคอกครับ โอ้โห โดนโดนโดนไฟไหม้ครับนกตัวนี้ เดี๋ยวเราจะปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาตินะครับ ตาแดงก่ำเลยเว้ย โอเค โอ้ยว่าแล้วทำไมมันไม่บินวะ ดูนะครับดูใกล้ๆนะ ดูดิไฟไหม้ตัวมันครับทุกคน โอ้ไป ไป เราจะปล่อยเขานะครับ ไปเลย ไปแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม